บ่มีคนมานี่
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่ฟาร์มฮักเฮานะคะ เดี๋ยวอิมจะพาให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูอาคารที่เราสร้างกันเองนะคะ เป็นอาคารสำหรับที่ทำการอุปกรณ์ว่ายน้ำเล่นน้ำกีฬาทางน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพ ห่วงยาง โฟมลอยน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นเรือ หรือว่าจะเป็นห่วงยางใหญ่ ขนาดของตัวโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็น 3 เมตรคูณ 2 เมตรนะคะ เป็นลักษณะหน้าจั่วโมเดิร์นขึ้นไปแบบนี้ slope ลงมาที่ประมาณ 15 เซนนะคะ หน้าที่ของอิมมีแค่ขุดหลุม4หลุมเท่านั้นเองค่ะ ก็หลุมตรงนี้นะคะลึกอยู่ที่ 30 เซนค่ะ ความสูงของเสาอยู่ที่2เมตร30ด้านขวานะคะ ที่เพื่อนๆทุกคนเห็นเนี่ย2เมตร30 ส่วนด้านซ้ายก็จะประมาณอยู่ที่2เมตร10 เซนนะคะ เจ้าของฟาร์มนะคะ พี่เอกเขาเป็นคนทำงานจุดนี้ให้นะคะ ก็ออกแบบให้ว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงจุดนี้เป็นแปลงที่ใช้ในการเลี้ยงหอย พอเลี้ยงหอยเสร็จมาไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าลักษณะว่ามันจะไม่ชอบน้ำเค็ม อยู่ที่นี่แปลงที่นี่เป็นน้ำเค็มนะคะ ดินก็เอียดตรงนี้นะคะ เลี้ยงหอยไม่สำเร็จเราก็เลยเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงบัวแทน การเลี้ยงบัวนี่ก็คือเขาก็จะอยู่กลางแจ้งเขาไม่ได้มีร่มเลยน้ำก็ร้อนทำให้แบบหอยที่อยู่ในบ่อเนี่ยยังตายไม่หมด เขาก็จะมีหอยเล็กๆแบบคอยกัดกินสายบัวไม่ให้มันออกใบ พอไม่ออกใบมันก็ไม่ออกดอกใช่ไหมคะ ก็เลยเปลี่ยนจากตรงนี้ออกไปนะคะ ท่อเห็นไหมคะ ท่อที่เอาออกไปเนี่ยมีทั้งหมด 12 ท่อยังคงเหลือท่อนี้ทิ้งไว้ก็คือท่อที่เราเพาะพันธุ์
ปลาหางนกยูง
อะไรนะ
ปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงค่ะ อันนี้อยู่ในนี้ประมาณ 200-300 ตัวนะคะ ก็ยังไม่ตายนะคะ ก็ทนอยู่นะคะ เพาะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ลักษณะโครงสร้างเป็นไม้เก่าค่ะ และก็รู้สึกว่ามองมาจะสวยกว่าที่ใช้เหล็กเนาะ แน่นอนแหละว่าไม้เนี่ยมันจะมีลักษณะความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็มองมามันก็จะดูมีความแบบซอฟต์หรืออิงแอบธรรมชาติมากกว่าเหล็กอย่างนี้ แล้วก็กระเบื้องเนี่ยก็วิ่งไปเอาในเมืองมานะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะ แผ่นละ 10 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆดูสิคะ 10 บาทเราใช้ทั้งหมดประมาณกี่แผ่นคะ
ประมาณ
40 แผ่นก็ตกอยู่ที่ 400 บาท เพื่อนๆดูงบประมาณ 400 บาท เสา 4 ต้นนี้นะคะ ตกอยู่ที่ต้นสูงอยู่ที่ต้นละ 250 นะคะ ก็เป็น 500 เนาะ ต้นที่ด้านซ้ายอยู่ที่ 200 คูณ 2 ก็คือ 400 บวก 500 ก็คือรวมเสาทั้งหมด 900 บาท ส่วนตัวไม้ที่มาตรงนี้เป็นลักษณะของไม้เก่านะคะ ที่เราย้ายบ้านไม้มา เป็นไม้เหลือๆเศษๆก็พี่เอก็ทำการตัดมาครึ่งนึงนะคะ แล้วขึ้นเสาลักษณะแบบนี้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นที่น่าพอใจ อันนี้ก็ทำการดำเนินการใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องออกไปไกลๆถึงจะเห็นมองเห็นนะคะ2 คูณ 3 เมตร จะให้เป็นแบบ มีห่วงยางมาโชว์ มีจักรยานมาโชว์ มีลูกบอล มีอะไรมาโชว์ในจุดตรงนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ย เด็กๆจะมาเล่นน้ำ แล้วก็จะมีเสื้อชูชีพนะคะ เพื่อที่ให้เขาเช่า แล้วก็มีห่วงยางอย่างนี้ค่ะ เด็กๆอยู่ที่นี่เป็นบ้านที่ติดบึงละหานนา แล้วก็มีแบบว่ายน้ำเป็นกันทุกคน แล้วก็มีผู้ใหญ่มานั่งนะคะ มานั่งเฝ้าด้วยนะคะ เป็นบางกลุ่ม บางกลุ่มเขาก็จะใช้ การที่ว่าลักษณะคือ ขอบบ่อเนี่ยจะออกจากสระ ประมาณ 2 เมตร ก็ไม่ลึกประมาณ 50 เซนเท่านั้นเอง เขาก็จะเล่นอยู่ประมาณขอบบ่อนะคะ แล้วก็จะเกาะพวกราวไม้ไผ่ตรงนี้ ไม่ใช่สิ สะพานที่ทำเองเหมือนกันค่ะ ตรงนี้คือเป็นสะพานของไม้ยูคานะคะ ยื่นออกไป ส่วนที่เขาเล่นจริงๆจะอยู่โซนนู้นค่ะ ใช้เวลาในการสร้าง ถ้าทำจริงๆก็ 3 วันนะคะ ขุดหลุมตั้งเสา แล้วก็จับระดับน้ำ หลังจากขุดหลุมจับระดับน้ำเอาเสาลง แล้วก็จับฉากให้ จับฉากนี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ให้มันตรงเนาะ <laughs> จะได้ทำงานง่ายๆ ไม่ได้ทำเอง อันนี้พี่เอกกำลังขึ้นหลังคาอยู่นะคะ ทั้งหมด 40 แผ่นเท่านั้นเองเพื่อนๆ 400 บาทหลังคา ส่วนตัวไม้เนี่ยเป็นไม้หน้า 3 นะคะ3คูณ 1.5 นะคะ ใช้ทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 เส้น ไม้หน้า 4 2 เส้น เส้นตกอยู่ที่เป็นไม้เก่าที่เราไปขนมาจากขอนแก่นนะคะ ไปซื้อไม้เก่ามา ก็ประมาณ ไม้ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท บวกกับเสา บวกกับตัวที่มีอยู่แล้วนะคะ กับตัวที่เป็นเหล็กแปรยึดข้างบนเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่แปรอยู่เส้นละ 120 3 เส้นก็ 360 อาคารหลังนี้นะคะ รวมๆแล้วอยู่ที่มัน 3,000 นะคะ งบประมาณ แต่ถ้าเป็น ใช้เมทัลชีทใช่ไหม เมทัลชีทเนี่ย เขาก็จะมีความเบาบาง แล้วก็ น้ำหนักเวลาทำงานมันก็จะง่าย แต่ว่าเราเห็นว่าเมทัลชีทเนี่ยงบประมาณต้นทุนตรงนี้เราก็มีงบเท่านี้เอง เราก็เลยใช้ตัวเป็นกระเบื้องว่าเรารู้แหล่งที่ไปเอากระเบื้องมาตรงนี้นะคะ นี่เราก็ไปเหมามาเมื่อวานนี้ เราก็เลยใช้เป็นลักษณะของการ ใช้กระเบื้องมุงหลังคา เพราะว่าหนึ่งคือเขามีความแข็งแรง มีความทนทาน แล้วก็มีความแบบ น้ำหนักเยอะเวลาพายุมาเขาก็จะยึดกับตัวที่เป็นโครงสร้างตรงนี้น่าจะแน่นกว่าสันไทย มากกว่า แล้วก็ดูรวมๆแล้วเขาสวยกว่า แล้วเราก็ชอบความเก่า ยิ่งเก่ายิ่งสวยอะไรอย่างเงี้ย ดูลักษณะเป็นฟอร์มแบบมีไม้ด้วย มีกระเบื้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พี่เอ๋เป็นไงบ้างข้างบน
ลมเย็นดี วันนี้มีลม
ลมเย็นๆนะคะ อันนี้คือเป็น ช่างที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆเลย ความสูงตรงนี้รู้สึกเสียวๆไหมคะ หรือว่าชินแล้ว ชินแล้วค่ะ เพราะว่าร้านกาแฟพี่เขาก็ทำนะคะ นี่ก็ขึ้นไปยิงสกรูที่ใช้ก็คือ4นิ้ว 4 นิ้วเป็นสกรูหมวกนะคะ เพื่อกัน ไม่ให้ฝนน่ะตกลงมา แล้วก็น้ำรั่วน้ำซึมเข้าไปนะคะ กระเบื้องทุกแผ่นเนี่ยไม่มี รอยรั่ว ไม่มีรอยแตกสิ ไม่ใช่รอยรั่ว นะคะ เราก็เลือกแบบตัวที่ดีๆนะคะ อันนี้ก็ได้1อาคาร มองมาจากไกลๆ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าถ้ามาจากไกลๆเราจะมองดูลักษณะแบบไหน วันนี้งานก็เร่งด้วย แต่ว่าต้องอัดคลิป เพราะว่าเดี๋ยวระยะเวลาผ่านไปแล้วเรากลับมาดูเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่าเราทำ วันนี้นะ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 มีนาคม 2564 นะ เราทำอาคารแปลงนี้ ทุกๆจุดที่เราทำ เราก็จะมีการ memory ไว้นะคะ เก็บไว้เป็นวิดีโอเป็นคลิปไว้ในที่ฟาร์มของเรา เวลา 5 ปี 10 ปีย้อนกลับมาดู เราก็จะได้รู้ว่าเป็นความสุข เล็กๆที่เราทำแล้วเรามีความภูมิใจ เพื่อนๆดูนะคะ จากสะพานตรงนี้ค่ะ มันดูเหมือนดูจะเล็กนะ แต่ว่า ตรงนี้นะคะ ถ้า มีลูกค้ามานั่งทานข้าว ตรงหน้าสะพานนี้ตรงนี้นะคะ ที่เล่นน้ำกัน เขาก็จะมองเห็น อาคารตรงนี้ เพราะว่าเขาก็จะมีห่วงยาง มีจักรยาน มีอะไรที่เป็นสีสันอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นแปลงผักที่อิมทำ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ มองไปยังไม่ได้มีป้ายมาเขียนไว้นะคะ แปลงผักในบ่อซีเมนต์นะคะ ผักบุ้งสวยมาก ผักบุ้งงามมาก แล้วก็ เป็นตัว L ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย จากตรงเนิ่นน้ำตรงเนี้ยนะคะ มาฝั่งเนี้ยจะเป็นผักทั้งหมดนะคะ ผักที่ปลูกเองทั้งหมดเป็นผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ ตรงที่เป็น และแนงไผ่ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ service ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ในการปลูกผักพวกเมล็ดพันธุ์พวก เป็นถังเป็นกะละมังเป็นหม้อเป็นอะไรต่างๆ มี สาระรวมอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะคะ นี่ตรงนี้ แล้วก็แนวไผ่ที่เพื่อนเห็นนะคะ ไผ่ก็กำลังจะโต ค่ะ ไผ่สูงมากแล้วค่ะ 3-4 เมตรแล้วเขากำลังสร้างลำอยู่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามฟาร์มของเราด้วยนะคะ ฟาร์มของเราอยู่ที่บ้านละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ ชื่อฟาร์มฮักเฮาคาเฟ่เป็น ขายอาหาร เป็นขายกาแฟสดนะคะ เปิดทุกวันกาแฟสด ส่วนอาหารจะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นกลุ่มยำส้มตำ แล้วก็มีสเต็กค่ะ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้มาเล่นน้ำกันค่ะ น้ำใสมากๆเลย โอเค